สวัสดีครับ มาพบกับครูปิงนะครับ ในวิชาอาเซียนศึกษานะครับ ชั้นประถมศึกษาปีที่ห้านะครับ เรายังคงอยู่ที่หน่วยการเรียนรู้ที่สี่นะครับ เรื่องพันธมิตรของอาเซียนนะครับ จริงๆแล้วเราก็ได้มีการศึกษามาแล้วนะครับว่าพันธมิตรของอาเซียนนั้นในขอบเขตที่เราเรียนของชั้นป .ห้า นั้นมีประเทศอะไรกันบ้างนะครับ ไม่ว่าจะเป็นที่เราเรียนก็คือมี จีน มีประเทศอะไรครับ ออสเตรเลีย มีนิวซีแลนด์ มีประเทศอะไรครับ อินเดีย รัสเซีย อ่า จีนนี้เราเรียนตั้งแต่รู้สึกว่าจะเป็นป .สาม ใช่ไหมครับ มีจีน มีเกาหลีใต้ มีญี่ปุ่นใช่ไหมครับ ก็เพิ่มมาก็จะมีในส่วนของนิวซีแลนด์ ออสเตรเลีย ใช่ไหมครับ แล้วก็จะมีอินเดียและ รัสเซียนะครับ ก็แต่ละประเทศนั้นก็มีการเจรจาที่อาจจะเป็นคู่หารือต่างๆนะครับ ที่มีความแตกต่างกันนะครับ ทางด้านของพันธกิจต่างๆนะครับ แต่สิ่งหนึ่งสิ่งใดนะครับ สิ่งที่เหมือนกันก็ต้องมีการลงเราเรียกว่าภาคีนะครับ ในส่วนของภูมิภาคเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ในเรื่องของพันธมิตรต่างๆ ในเรื่องของสันติภาพนะครับ ร่วมกันนั่นเอง เฉลยแบบฝึกหัดนี้นะครับ จะเป็นวิชาอาเซียนหน้า อาอยู่ในหน้าที่ของ หกสิบเจ็ด ถึง หกสิบแปด นะครับ ก่อนอื่นนะครับ เราก็ต้องมาดูก่อนว่าอาเซียนนะครับมีความร่วมมือกับองค์กรระหว่างประเทศหรือประเทศคู่เจรจานะครับ นอกภูมิภาคอยู่เสมอนะครับ เพราะว่าก็เป็นการในเรื่องของความสัมพันธ์อันดีต่อกันทำให้กลุ่มประเทศอาเซียนนั้นมีการเจริญเติบโตนะครับ ต้องบอกไว้ก่อนว่าจริงๆแล้วอาเซียนก็จะมีการเน้นเน้นย้ำเลยนะครับ บอกว่าในเรื่องของเศรษฐกิจใช่ไหมครับ ถ้าว่าเศรษฐกิจดีก็จะนำไปสู่ในเรื่องของประชากรที่ มีความเป็นอยู่ที่ดีขึ้น มีความแข็งแกร่งทางด้านของเศรษฐกิจใช่ไหมครับ ตรงนี้มีอำนาจการต่อรองทางการค้าต่างๆ รวมไปถึงในเรื่องของด้านสังคมการเมืองและเศรษฐกิจนะครับ ในส่วนของการเมืองเนี่ยต้องบอกไว้ก่อนว่าจะเป็นในเรื่องของความมั่นคง ผู้การเซ็นสัญญาในเรื่องของสันติภาพต่างๆ ผู้ร้ายข้ามแดนหรือปัญหาที่เกิดขึ้นในปัจจุบันเนี่ยไม่ว่าจะเป็นปัญหาในเรื่องของยาเสพติดหรือการค้ามนุษย์เนี่ยก็เป็นปัญหาหนึ่งที่หลายประเทศนั้นก็พยายามที่จะร่วมกันแก้ไขอยู่นะครับ ในส่วนตรงนี้ เรามาดูข้อแรกกันเลยดีกว่าครับอ่าข้อนี้น่าจะง่ายนะครับ เพราะว่าเป็นประเทศแรกเลยที่เราทำการศึกษากันนะครับ ประเทศใดที่เป็นประเทศแรกในความสัมพันธ์ของอาเซียนนะครับอ่าข้อหนึ่งออสเตรเลีย ข้อสองนิวซีแลนด์ ข้อสามอินเดีย และข้อสี่คือรัสเซียนะครับ จริงๆแล้วน่าจะทำได้นะครับ ข้อนี้เพราะว่าเราเป็นประเทศแรกเลยนะครับ ที่เราดูคลิปวิดีโอนะครับ ตรงนี้ ข้อนี้ตอบคือ ออสเตรเลียนะครับ ตรงนี้ก็ ออสเตรเลียนะครับ ก็เป็นประเทศคู่เจรจาแรกที่เก่าแก่เลยของอาเซียนนะครับ ตั้งแต่พุทธศักราช สองพันห้าร้อยสิบเจ็ด นั่นเองนะครับ ต่อมาเดี๋ยวก็จะมีมาเลเซียในส่วนของนิวซีแลนด์ อินเดีย และรัสเซียตามมานะครับ ข้อที่สองอ่าเดี๋ยวมาดูการเรียงลำดับกันบ้างนะครับ เพราะว่าในคลิปวิดีโอที่ผ่านมาไม่ว่าจะเป็นออสเตรเลียนิวซีแลนด์รัสเซียหรืออินเดียเนี่ยต่างก็จะมีลำดับนะครับ การที่จะเข้ามาเจรจาตรงนี้นะครับข้อนี้ตอบข้อไหนเอ่ยข้อหนึ่งออสเตรเลียนิวซีแลนด์รัสเซียอินเดียข้อสองนิวซีแลนด์ออสเตรเลียอินเดียรัสเซียข้อที่สามออสเตรเลียนิวซีแลนด์อินเดียรัสเซียและสุดท้ายข้อสี่คือนิวซีแลนด์รัสเซีย ออสเตรเลียอินเดียนะครับอ่ะวินเชื่อว่าที่อ่านมาเนี่ย นักเรียนก็น่าจะทราบดีแล้วนะครับว่าน่าเป็นข้อไหนนะครับข้อนี้ตอบข้อที่สามนะครับออสเตรเลียนิวซีแลนด์อินเดียและรัสเซียนะครับอ่า ก็นี้ก็คือ ตามลำดับพศเลยนะครับออสเตรเลียนะครับเข้ามาปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสิบเจ็ด นะครับนิวซีแลนด์ก็มาปี สิบแปด นะครับอินเดียปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสามสิบห้า และสุดท้ายรัสเซียก็คือมาปี สามสิบเก้า นั่นเองนะครับตามลำดับในส่วนตรงนี้อ่า ต่อมาเลย ข้อที่สามนะครับ ประเทศใดที่เริ่มต้นความสัมพันธ์ประเทศคู่หารือนะครับสำหรับอาเซียนตรงนี้อ่าจริงๆแล้วก็ต้องไปบอกไว้เลยว่า ประเทศอะไรเอ่ยหนึ่งอินเดียสองรัสเซียออสเตรเลียและนิวซีแลนด์นะครับข้อนี้ก็ต้องตอบในเรื่องของรัสเซียนั่นเองนะครับรัสเซียมีการเริ่มสถาปนาความสัมพันธ์นะครับคู่หารือนะครับแล้วก็มีการพัฒนาต่อยอดมาเรื่อยๆนะครับในปีสามสิบเก้านั่นเองหรือพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสามสิบเก้า นะครับแล้วก็อาเซียนและรัสเซียนั้นก็มีความสัมพันธ์กันมาไม่ว่าจะเป็นทางด้านของการเมืองความมั่นคงด้านเศรษฐกิจวิทยาศาสตร์ต่างๆต่างๆนะครับรวมถึงนวัตกรรมหรือพลังงานหรือวัฒนธรรมนะครับตรงนี้ผ่านมาสองข้อเหมือนจะยากนะครับสามข้อตรงนี้ ไม่น่ายากเลยนะครับเพราะว่าแต่ละข้อนั้นก็ได้อธิบายไปแล้วนะครับตั้งแต่เบื้องต้นใน เวลาที่เราเรียนด้วยกันนะครับท้ายบท ต่อมาเลยนะครับก็จะเป็นในส่วนของอ่าข้อสี่เราก็มาดูว่าเอ๊ะ ตอบข้อที่ สี่ใช่ไหมครับการร่วมมือต่อต้านนะครับในเรื่องของผู้ก่อการร้ายต่างๆนะครับตรงนี้ก็เป็นประเทศพันธมิตรนะครับจะเกิดผลอย่างไรก็คือในข้อที่สี่เราตอบในข้อที่ สี่นะครับประชาชนในอาเซียนอยู่อย่างปลอดภัยนะครับก็ต้องบอกไว้ก่อนว่าการที่ประชาคมอาเซียนเนี่ยเราแบ่งเป็นสามนะครับไม่ว่าจะเป็นในส่วนของ ประชาคมการเมืองและความมั่นคงอาเซียนสองนะครับประชาคมเศรษฐกิจอาเซียนสามประชาคมสังคมและวัฒนธรรมนะครับในส่วนของประชาคมการเมืองและความมั่นคงเนี่ยก็จะส่งผลทำให้เกิดความสงบสุขในภูมิภาคนะครับตรงนี้ก็ทำให้ประชาชนนั้นอยู่ดียินดีนะครับก็อยู่อย่างไม่หวาดกลัวนั่นเองนะครับอันนี้ก็คือในเรื่องของการต่อต้านผู้ก่อการร้ายในของอาเซียนนั่นเองนะครับแล้วก็กับประเทศพันธมิตรที่มีการทำสนธิสัญญาร่วมกันนะครับข้อสี่ก็คือตอบ งองูนะครับหรือข้อสี่นั่นเองนะครับ อ่ะมาดูกันต่อนะครับ อันนี้ก็เป็นเฉลยต่อมานะครับ ก็จะเป็นในส่วนของ ข้อห้าประเทศพันธมิตรกับอาเซียนส่วนใหญ่นะครับ มีความร่วมมือทางด้านใดบ้างนะครับอ่า ตรงนี้ต้องบอกไว้ก่อนว่าทางด้านเศรษฐกิจนะครับ นี่คือความหมายของคำว่า เอ อี ซี นะครับ ASEAN Economic Community นะครับ ก็คือการรวมกลุ่มใน สมาชิกอาเซียนนะครับ และก็รวมกลุ่มในเรื่องของประเทศพันธมิตรด้วยนะครับ เพื่อมีการขยายในเรื่องของตลาดหรือโอกาสในทางการค้าร่วมกันนะครับ เมื่อส่งเสริมให้ภูมิภาคนั้นมีความเจริญมั่นคงแล้ว ประชาชนก็ส่งผลทำให้กินดีอยู่ดีต่างหากเลยนะครับ ตรงนี้ก็คือเป็นผลนะครับต่อมาทางด้านของหลักของเศรษฐกิจนะครับ นี่ก็คือเหตุผลหลักนะครับทำไมกลุ่มพันธมิตร หรือกลุ่มอาเซียนนะครับ ถึงต้องให้ความสำคัญทางด้านของเศรษฐกิจเป็นอย่างมากนะครับ ข้อห้าตอบสองนะครับ เรามาดูต่อมา ในส่วนของข้อหกนะครับ ประเทศใดนะครับ เริ่มความสัมพันธ์ฐานะคู่เจรจาเฉพาะด้านเลยนะครับ เฉพาะด้านก็คือเฉพาะสิ่งที่ ต้องการที่จะพูดคุยหรือแก้ปัญหาหรือพูดจะหารือต่างๆ ทางด้านตรงนี้นะครับ ก็จะเป็นอินเดียนะครับอ่า อินเดียก็จะเป็นประเทศที่คู่เจรจาเฉพาะด้านนะครับ แล้วก็จริงๆแล้วอินเดียก็มีการแลกเปลี่ยนในเรื่องของนวัตกรรมองค์ความรู้ต่างๆนะครับ เพราะว่าในเรื่องของจริงๆแล้วทางด้านวิทยาศาสตร์นั้นอินเดียค่อนข้างที่จะมีความชำนาญอย่างยิ่งเลยนะครับ อาเซียนและอินเดียนะครับ เริ่มต้นความสัมพันธ์นะครับ ก็ในปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสามสิบห้า เป็นลักษณะคู่เจรจาเฉพาะด้านนะครับ และสามารถที่จะยกระดับนั้นเป็นคู่เจรจาที่สมบูรณ์ในปีถัดมาก็คือปีพุทธศักราช สองพัน ห้าร้อยสามสิบแปด นั่นเองนะครับ นี่คือประเทศอินเดียเฉพาะด้านนะครับ ข้อที่เจ็ดนะครับ อ่า เรามาดูกันก็คือในตอบสี่นะครับ ข้อใดเป็นคุณลักษณะของประเทศที่เป็นคู่เจรจาอาเซียนดีกว่า ต้องบอกไว้ก่อนว่า ทำไมต้องตอบข้อที่สี่นะครับ มีความเข้มแข็งทางด้านเศรษฐกิจ อ่ะ ข้อหนึ่ง อยู่ในทวีปยุโรปใช่ไหมครับ อ่า ข้อที่สอง มีจำนวนประชากรน้อย ข้อที่สามนะครับ เป็นประเทศเกษตรกรรมนะครับ อ่า เดี๋ยวต้องบอกไว้ก่อนว่า จุดเด่นลักษณะสำคัญนะครับ ถ้าเป็นประเทศที่คู่เจรจาด้วยละจะต้องมีการเน้นย้ำเหมือนข้อที่แล้วนะครับ บอกว่าอาเซียน ยึดหลักใดจริงๆนะครับ แล้วก็ส่งเสริมก็คือในเรื่องของทางด้านของเศรษฐกิจนะครับ เพราะว่าในแต่ละประเทศนั้นก็พยายามที่จะผลักดันนะครับ ในการส่งออกในเรื่องของสินค้าในแต่ละประเทศนะครับ เพื่ออะไรครับ เพื่อจะเอาเม็ดเงินนั้นมาพัฒนานะครับ ตรงนี้จำเป็นอย่างยิ่งจะต้องมีการแข่งขันทางเศรษฐกิจกับประเทศที่พร้อมนั่นเองนะครับ ตรงนี้อ่าในส่วนของประเทศที่เป็นเกษตรกรรมหรือประชากรน้อย แล้วก็อยู่ในยุโรปนั้นอาจจะไม่เป็นปัจจัยที่สำคัญในการเจรจาในส่วนนี้นะครับ ก็แต่ละประเทศต้องมีความเข้มแข็งนะครับ ยกตัวอย่างเช่นอ่ะเดี๋ยวเช่นติมอร์เลสเต้ ก็จะมีในเรื่องของอ่าความเข้มแข็งทางด้านเศรษฐกิจ หรือการเมืองการปกครองนั้นยังไม่เพียงพอนะครับ ในส่วนตรงนี้ ฉะนั้นคุณลักษณะสำคัญพิเศษประเทศที่เจรจาคือ ต้องเข้มแข็งครับ ดูได้จากประเทศอะไรเอ่ยออสเตรเลีย นิวซีแลนด์ อินเดียนะครับ แล้วก็รัสเซียนั่นเองนะครับ แต่ละประเทศนั้นก็ค่อนข้างที่จะแข็งแรงทางด้านเศรษฐกิจมากเลยนะครับ ข้อที่แปดนะครับ อ่า เรามาดูกันว่าข้อใดเป็นเหตุผลสำคัญของความร่วมมือกับประเทศนอกภูมิภาคนะครับหนึ่งอาจจะเป็นในเรื่องของการต่อต้านภัยคุกคามนะครับ ข้อสอง เพื่อให้ได้รับเงินช่วยเหลือ จากประเทศที่ร่ำรวยนะครับ อ่า ต่อมานะครับ เพื่อให้ประเทศของอาเซียนนั้นเจริญเติบโตยิ่งขึ้นนะครับ และข้อสี่เพื่อให้รู้ในเรื่องของขนบธรรมเนียมวัฒนธรรมนอกภูมิภาคนะครับ ข้อใดเป็นเหตุผลสำคัญเลย คือ อ่า เพื่อให้เศรษฐกิจของอาเซียนนั้นเจริญเติบโตขึ้นนะครับ ต้องบอกไว้ก่อนว่า ทำไมต้องมีการเน้นในเรื่องของเศรษฐกิจอย่างยิ่งนะครับ เพราะว่าในกลุ่มประเทศอาเซียนนะครับ แน่นอนการที่มีการค้าขายนะครับ พอถึงจุดจุดหนึ่งครับ แน่นอนจะต้องมีการที่เจริญเติบโตนะครับ ไม่ว่าสิบประเทศนี้นะครับจำเป็นอย่างยิ่ง แล้วก็ต้องมีการขยายตลาดขึ้นไปกับประเทศนอกกลุ่มนั่นเองนะครับ เอ๊ะทราบไหมครับว่าทำไมรัสเซียนั้นจะไปเป็นสมาชิกของอาเซียนได้หรือไม่ ตอบมาเลยนะครับ ไม่ได้นะครับ เพราะว่าสิ่งที่จำกัดไว้เลยการที่รวมกลุ่มอาเซียนนั้นก็คือต้องอยู่ในภูมิภาคเอเชียตะวันออกเฉียงใต้เท่านั้นนะครับ ประเทศที่เข้ามาทีหลังเราจะเรียกว่าพันธมิตรทันทีนะครับ ตรงนี้ข้อที่แปดจะตอบข้อที่สามนะครับ เพื่อทำให้เศรษฐกิจของอาเซียนนั้นเจริญเติบโตยิ่งขึ้นนะครับ อ่า ตรงนี้ก็ถือว่าเป็นสัญญาณอันดีนะครับ ในโลกปัจจุบันนะครับ การที่จะ อ่า สิบประเทศนั้นปองดองกันนะครับ แล้วก็ในส่วนของไม่ว่าจะเป็นการเมืองนะครับ ตอนนี้ในกลุ่มประเทศอาเซียนก็หาทางออกให้กับประเทศเมียนมาอีกนะครับ เพราะว่าก็มีปัญหาในเรื่องของการเมืองการปกครองเช่นเดียวกันนะครับ ก็หาทางออกร่วมกันแก้ไขปัญหานะครับ ตรงนี้ อ่า มาดูข้อนี้นะครับ อ่า จะเห็นได้ว่าประเทศนะครับที่ร่วมตกลงนะครับ เขตการค้าเสรีอาเซียนนะครับ และออสเตรเลียนะครับ คือ อะไรเอ่ย ข้อหนึ่ง อเมริกา ข้อสอง นิวซีแลนด์ สาม เกาหลีใต้ สี่ อินเดียนะครับ อ่า จากภาพข้างๆจะเห็นได้ว่า อ่า จะเป็นการร่วมมือของประเทศนิวซีแลนด์นะครับ กับในเรื่องของ ออสเตรเลียนั่นเอง เป็นเขตการค้าเสรีนะครับ ตรงนี้เราเรียกว่าอาเซียนออสเตรเลียนิวซีแลนด์นะครับ Free Trade Agreement นะครับ ก็เป็นการร่วมกลุ่มเขตการค้าเสรีร่วมกันนะครับ ตรงนี้จริงๆแล้วนักเรียนก็ทราบนะครับ ว่าคลิปวิดีโอที่แล้วก็จะมีในส่วนของอาเซียนนะครับ ที่มีความสัมพันธ์ออสเตรเลียและนิวซีแลนด์ที่ร่วมค้าขายในเรื่องของ Free Trade Agreement ตรงนี้นะครับ หรือเราเราจะเห็นว่าเป็นการค้าแบบเสรีก็ได้นะครับ ต่อมาข้อสุดท้ายนะครับ ก็โครงการความช่วยร่วมมือนะครับของอาเซียนนั่นเองนะครับ แล้วก็ทำให้เกิดผลอย่างไรกันบ้าง ข้อหนึ่งนะครับ อาเซียนได้รับเงินช่วยเหลือในการพัฒนานะครับ และแก้ไขปัญหาในภูมิภาคนะครับ ตรงนี้ข้อสองสามารถที่ส่งแรงงานไปยังอาเซียนได้อย่างไม่จำกัดนะครับ ตรงนี้อาจจะส่งผลคล้ายๆกับอังกฤษใน อาจจะในสหภาพอ่า เขาเรียกว่ายูโรนะครับ ตรงนั้นที่ใช้เงินยูโรโซนด้วยกันนะครับ อังกฤษก็ออกจาก อี ยู แล้วอ่า ข้อที่สามนะครับ ซื้อสินค้าประเทศออสเตรเลียได้ถูกกว่าและประเทศอื่นในโลกนะครับ แล้วก็ในส่วนของข้อสี่ก็จะเป็นมีนักธุรกิจออสเตรเลียนะครับเข้ามาลงทุนในอาเซียนจำนวนมากนะครับ ก็โครงการจริงๆแล้วก็ให้ความร่วมมือในการพัฒนาอาเซียนนะครับก่อให้เกิดในเรื่องของ สิ่งที่เป็นประโยชน์คือการได้รับเงินช่วยเหลือนะครับอ่าเหลือก็สำหรับนำมาพัฒนานะครับอ่าแก้ไขปัญหาต่างๆในภูมิภาคนะครับ จริงๆแล้วไม่ใช่แค่ว่าออสเตรเลียนะครับ จริงๆแล้วญี่ปุ่นนะครับ ก็ให้เงินมาพัฒนาในเรื่องของศักยภาพของเยาวชนด้วยนะครับ ตรงนี้ก็ส่งผลดีนะครับในอาเซียนนะครับ เพราะว่าเป็นการช่วยเหลือในเรื่องของพัฒนาศักยภาพทรัพยากรมนุษย์เนี่ยให้มีความก้าวหน้ามากขึ้นนะครับ และสามารถที่จะเอาความรู้นั่นมาช่วยกันแก้ไขปัญหาได้นะครับ นี่คือโครงการดีๆของอาเซียนและออสเตรเลียนะครับ ที่ทำร่วมกันตรงนี้ ก็เป็นยังไงบ้างนะครับสำหรับในเรื่องของ โจทย์ปัญหา สิบ ข้อนะครับครูบิงเชื่อว่านักเรียนนั้นก็สามารถที่จะทำได้นะครับ ตรงนี้และในส่วนรายละเอียดเดี๋ยวอย่างไรนะครับ เราจะมาพบกันนะครับ แล้วก็สอบถามโดยที่ นักเรียนนั้นไขข้อสงสัยทุกปัญหาเลยนะครับ วันนี้ครูปิงขออนุญาตลากันไปก่อนนะครับสำหรับแบบฝึกหัดสิบข้อนะครับ ท้ายบทวันนี้ขออนุญาตลากันไปก่อนนะครับ เจอกันใหม่ครั้งหน้าวันนี้สวัสดีครับ